เมื่อวานผมได้เป็นชิ้นส่วน skin เนาะครั้งนี้จะได้เป็น skin หรือเปล่า มา เฮ้ย เชี่ย ตาอัญเชิญ skin พิเศษ <gasps> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลือ อร่อยเหลือเฟือ พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย
โอเคมาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปอง โดยกิจกรรมนี้มันจะง่ายนี่ทุกคนก็คือเป็นรูปแบบของการเปิดช่องนะครับ โดยกิจกรรมนี้มันมีทั้งหมด สามสิบ ช่องนะครับ แล้วก็ skin ที่เราเลือกมานะครับ มันจะออกทุกๆการสุ่ม แปด ช่องนั่นเองนะครับ เนี่ยบน หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็สมมติคุณเปิดครบ ห้า ช่องจะได้เป็นพวกปลาวาฬนะ แปด ช่องเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้สิบสาม ช่องจะเป็นคัมภีร์พิเศษเนี่ยนะครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยสำหรับราคาเหมาตู้จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คูปองนะครับ ก็คือช่องกอฟอสุ่มไปไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะทุกคนด้านนี้นะ โอเคถ้าถามว่าพี่ครับพี่มี skin แล้วเหรอครับ ถูกต้องครับผมมี skin แล้วแล้วผมก็มีท่าเต้นครบเรียบร้อยแล้วนี้ของผมนะครับได้มาในราคาแค่เพียง เก้า คูปองเท่านั้นนะครับจากกิจกรรมไหนเดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับคือได้คูปองดูได้เก้าคูปองจริงนะไม่หลอกนะฮะแล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะที่ผมได้มานะครับผม เป็นท่านี่ไง ท่าหยิบปลาวาฬออกมานะครับเก้าคูปองนะครับไปดูเลยว่าเอฟเฟกต์ในเกมเป็นยังไง ไปกันเลย let's go แล้วก็นี่เป็นท่าเป็นท่าแบบถ้าเดินท่าเต้น ultimate นะครับ จะเป็นการขี่ปลาวาฬแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยปะก็ได้อยู่นะเอฟเฟกต์ warp เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับแบบประตูเมืองจีนเนี่ยแต่ สี่พันเจ็ดร้อย คูปองตอนนี้ผมว่าค่อนข้างแพงเกินไปนะ ซึ่งผมได้มาแค่เก้าคูปองเองนะครับ โอเค skill หนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ไม่รู้ว่าปรับภาพต่ำหรือเปล่านะ skill หนึ่งแบบนี้ อันนี้ไม่คิด skill สองปั๊บ ปั๊บมาตีตุ้มเป็นไง น่าจะเป็นการที่ผมปรับภาพต่ำมันก็เลยเป็นแบบนี้นะทุกคนประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันแล้วผมเป็นบ่ายสนใจเติมเกมถ้าไปเติมที่ช็อปได้เลยนะฮะ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย